มาเบิ่งเด้อพี่น้อง ไฟติดไฟแดงมาทาลิปบาดนี้ ทาลิปผัดเช็ดก็มีอ้อ ปะปะคือแดงแท้บาดนี้พี่น้อง เบิ่งดู แดงโพดเนาะฮะ อื้อหือ ติดฮอดแฮวบาดนี้ อื้อหือ โอ้ เขาเขียนข้างลิปสติกนะว่าจูบก็ไม่หลุดว่าซั่น โอ้ พี่น้อง ทาลิปสติก อันซื้อมาใหม่นะเว้ย มันแดงโพดอยู่บ่นี่ แดงอยู่ <laughs> ล้างก็มี <laughs> ตายบาดนี้พี่น้องเอ้ย
พอดี
ฮะ
พอดีละล้าง
<laughs> เขาเขียนอยู่ข้างกล่องอะ จูบก็ไม่หลุด ลองเบิ่งดูพ่อใหญ่แตน <laughs> มาลองเบิ่งดู จูบเบิ่งดูมันหลุดอยู่ <laughs> เขาเขียนอยู่ข้างกล่องแล้วว่าจูบไม่หลุดว่าซั่น โอ้ยตาย มาลองมาทาเบิ่งอะ อื้อหือ เช็ดก็มีเอา จะโซ่พ่อใหญ่แตนจูบ มันหลุดอยู่บ่ <laughs> พี่น้องเอ้ย
เซเว่นนี่เตอยังจะซื้อให้แม่ ซื้อให้แม่ โอ้ย ให้แม่ซื้อเอา จะซื้อเครื่องสำอางให้แม่ มันไปมันจึ้งเบิ่งตลอด
เออ โอ้ย อย่าแต่งได้ อย่าแต่ง หลานก็ได้
แม่ซื้อเอา มันละพลาด
เป็นตาโหนะพี่น้องดู ซื้อลิปสติกนะ แต่สำหรับคือคนมักแดงจะพอดีหน่อยแต่เนาะ
รำคาญคนหลาย
แต่สำหรับคนที่มักแดงนะอาจจะละพอดีพี่น้อง เจ๊นุชไม่เคยทาปากแดงอันนี้ จะโซ่พ่อใหญ่แตนจูบแล้วมันละหลุดอยู่ <laughs> คำเขาเขียนอยู่ข้างกล่องว่าจูบไม่หลุดว่าซั่น มีนึกว่ามันละห้าวนี้ โอ้ พี่น้องว่าเป็นอะไรแดงโพดอยู่บ่ เอ๊ะ เบิ่งเด้อ ส่องตัวเองไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มืดจ้าบัดนี้ มาโบขาว มากุชินาลายพี่น้อง มากุชินาลาย ติดไฟแดงอะทาลิป เบิ่งทาลิปทาพ่อใหญ่แตนก่อนนะ เพิ่นซื้อลิปใหม่ว่าซั่น อื้อหือ แดงอล่องฉอง <laughs> แดงคักขนาดบาด ทาแสดงว่าอยู่ได้เบิดมื้อเนาะ อ้ายแตนเนาะ <laughs> สมใจ คลิปนี้ว่าด้วยเรื่องลิปสติก รู้ ไม่เคยทาปากแดงเท่านี้จักเทื่อพี่น้อง พี่น้องว่าเป็นแนวเลอ เป็นตาเบิ่งอยู่บ่ งามอยู่บ่ เป็นตาหัว ไม่เคยทาปากแดงขนาดนี้เนี่ย ดึงพ่อใหญ่แตน พ่อใหญ่แตนว่าแดงโพด ฮะ
มันฉ่ำ
มันไม่ฉ่ำบ่ แดงไม่มันใช่ไหม มันแดง แดงแห้งบ่ อ้ายแตน อ๋อ มันแดงแห้งพี่น้องเอ้ย บาด แดงแล้วมันแดงกึบเข้าไปเลยเนาะ
บางกว่า
เนาะ แม่น ต้องทาบางกว่านี้ อันนี้มันหลำเด้บัดนี้พี่น้อง เพิ่นเคยทาหลำเด้ซะ ก็มีนึกว่ามันละแดงเท่านี้ ปกตินะ ปกตินะลองลิปสติกเนี่ย เจ๊นุชละทาหลังมือซะก่อน อันนี้ไม่ได้ลอง ตึบเข้าไปเลย เรียบร้อย รับรองจูบไม่หลุด แม่นอยู่ คันเฮาทาตอนเช้าเนาะ เฮาก็ทาบางๆ เนาะ แต่เนาะ ทาบางๆ แล้วเอ็ดเอาริมฝีปากถูๆ เดี๋ยวนี้ แบบนี้นะ มันอาจจะพอดี มื้ออื่นทาใหม่ นี่แม่นอยู่ฮอดมื้ออื่น มื้อบ่ลิปสติก สงสัยอยู่ฮอดมื้ออื่นอยู่นี่ เมือเฮือนบาดนี้พี่น้อง เดินทางเมือเฮือนบาดนี้
เขาเริ่มทำงาน รถยังหลาย
มาธุระก็สิละลาย เดินทางเมือเฮือนแล้วพี่น้อง
ไปรับหลาน
รถก็ยังหลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากปีใหม่มาก็รถตามทางก็ยังหลายอยู่เนาะ วุ่นวันวุ่นวันอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ คลิปนี้ก็ว่าด้วยเรื่องลิปสติก แดงมากพี่น้องเอ้ยเด้อ จ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย